ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านครับ พบเจอกันอีกเหมือนเดิมพี่ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ พี่ครับ มาดูกันองค์แรกก่อนนะพี่นะภาพสวยนะครับพี่ วัดระฆัง อืม ยังสวยอะ แล้วก่อนพี่ แต่ว่าสวยนะผมของอยู่พี่ ของใช้อยู่ครับ ติดตัวตลอด วันนี้อยากขาย นะพี่จะแกะก่อน นั่นตึ๊บเลยไม่ค่อยได้แกะ พี่แกะแล้วแป๊บนึงนะครับ นี่พี่ มันจะบินหัวนิดนึงนะ ตามสภาพนะพี่ พระเก่าเนาะ วันละครั้งก็อย่างนี้แหละพี่ มีบินมีหักมีซ่อมเนาะ นี่ครับ ดีเดิมๆเลย ตามนะครับพี่ บินอย่างเงี้ยดีผมชอบ ดูเนื้อในอ่ะ พี่ดูครับ ไปไหมพี่นะ เช็ดกล้องก่อน นี่ พี่ดูดิ เนื้อในนี่ เห็นไหม มีมวลสารด้วยนะพี่ ไม่ใช่ว่าเป็นปูนปลาสเตอร์นะพี่ จะไม่มีมวลสารครับนี่รอยบินนี่พี่ พี่ดูดิ หนึกนุ่ม หนึกนุ่มมีมวลสาร นี่ครับ โอ้โหปัดไปพี่นะ หนึกนุ่มมีมวลสาร นี่ ตามนะครับกล้องเปลี่ยนสามตัวเนี่ย ตัวที่สี่ กล้องมันดีเกินพี่ ไม่เห็นกระทั่งผงอ่ะโอ้โห นี่ พี่ดูครับ เม็ดซุ้มกอนี่ หนึกนุ่ม ชัดเจน ชัดเจนครับพี่ พี่ดูครับ ดูพิมพ์ก่อนครับ เนื้อในนี่เนื้อใน หนึกนุ่ม ดูข้างนี่ครับ นี่ผมใช้ติดตัวตลอดนะตรงเนี้ย นี่ครับพี่นี่แก่น้ำมันตั้งอิ้วครับ หรือโซนช็อกโกแลต นี่ครับ วัดระฆังสวยจริงครับ พิมพ์ใหญ่ ดูหลังครับ นี่ครับ ดูข้าง นี่ครับ สวยจริงครับ พันหนึ่งพอ พันเดียวพอพี่ ผมแบ่งปันให้ อยากขาย อยากขาย นี่ครับพี่ ตัวจริงเสียงจริงเลย แหวกม่าน หลวงพ่อกลวยครับ คมคมมาลึกๆนี่ครับชัดเจน นี่ครับพี่หลวงพ่อกลวย สองพันห้าครับเลี่ยมเงินครับพี่ สองพันห้าร้อยบาท นี่ครับพี่ นี่สามพันห้าครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยี่หอมรุ่นแรก นี่ครับเนื้อเงิน เลี่ยมเงิน สามพันห้าร้อยบาท หายากมาก หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม สามพันห้าร้อยบาท ศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกครับพี่ พับปิดตา นี่ครับแม่ชีบุญเรือนครับ ดูจานนี่ครับ แห่งวัดอาวุธ นี่ครับ เลี่ยมเงิน เก้าร้อย เอาเก้าร้อยพอครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัน เลี่ยมเงินครับ เก้าร้อย ศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกครับพี่ นี่ครับ ชัยวัดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ เนื้อสำริดเลี่ยมเงินครับ นี่ครับก้นอุดเปล่านี่ครับอุดชนลงค์ นี่ เก้าร้อย เบอร์ผมเบอร์เดิมครับ ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดห้าเจ็ด ศูนย์ห้าห้าหก พี่ add ไลน์มาได้เลยครับพี่นี่หลวงพ่อปาน ขี่ปลากัด นี่หม้อเก่านะพี่พี่ดูดินนี่ นี่ พี่ดู ตลับหลวงพ่อปาน สวย เอาองค์ที่หนึ่งเก้าร้อยครับ องค์ที่สอง ผมตลับไปเลยนะวันนี้อยากขาย ขี่ไก่สามเส้น พี่ดูดิ คมคมยันคมคมเลยหม้อเก่า ตลับก็คุ้มแล้ว เก้าร้อย อยากขาย อยากขายพี่เก้าร้อยเอง พี่ สายหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง บอกไว้เลยว่าหายาก หาโคตรยาก นี่ครับปิดตาเรือบือ นี่ รู้จักไหมจ๊ะ นี่ นี่ครับชัดเจนครับ พันห้า มีสร้อยประคำด้วย สร้อยประคำ นี่ พี่ดู ความเก่า มีปิดตา นี่ความเก่า ปูเอี่ยมสะพานสูง ขายยกชุดเลย นี่ครับสร้อยประคำ พี่ดูดิ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ ชุดนี้พันห้า ของได้เลยคนอ้วนคนโตคนใหญ่คนเล็ก ของได้เลยครับพี่ สุดยอด โทรมาครับศูนย์เก้าสี่ เจ็ดห้าเจ็ด ศูนย์ห้าห้าหกครับพี่ นี่ครับราหูอมจันทร์ กะลาตะเดียวแกะนี่ นี่ครับ ขอเจ็ดร้อย โอ้โหพี่ นี่ รูปถ่ายล็อกเก็ต นี่ครับปลอดเต็มเลย เดิมๆหลวงพ่อกวย เดิมๆเลย ขอเจ็ดร้อย รูปถ่ายพ่อเดิมไม่ไม่ใช่พ่อผิดรูปถ่ายหลวงพ่อกวย เออนี่ หลวงพ่อไปรโอ้โหเขียวอมเหลือง หลวงพ่อไปร นี่ครับ เจ็ดร้อยพอครับ เต่าหลวงพ่อเงินครับ บางคานครับ นี่พี่ เต่ายอดนิยมเลยครับ เจ็ดร้อย พี่หลวงปู่สุขเปียกทองคำ โอ้ สุขปัง เปียกทองนะ นี่ นี่ขอพันหนึ่งพี่หายาก หายากจริง กลุ่มวัดใหญ่ชัยมงคลครับสวยสมบูรณ์ นี่ เจ็ดร้อย มีพระจงด้วยนะ นี่ยอดนิยมเลยครับ พระจง นี่ ชัดเจน เจ็ดร้อย หลวงปู่ทวดจ้ะ นี่พิมพ์เอหัวกระดกหัวเรือ นี่ครับเห็นปะหัวเรือจะกระดกเห็นไหมพี่ นี่ครับวัดสังไห้เนื้อนวะ สวยจริงครับ ขอเก้าร้อยครับพี่ ขอเก้าร้อย ทะเลซุงครับ ทะเลซุงครับ กรอบเดิมๆจากวัดเลย นี่ทะเลซุง นี่ครับหนึ่งแปดศูนย์แปด เจ็ดร้อยพอพี่ กรอบเดิมๆเลย โสธรครับ นี่ นี่ครับ สวย นี่ครับพ่อโสธร เจ็ดร้อยมีสององค์นะแล้วก็อีกหนึ่งพิมพ์ นี่ เจ็ดร้อยพี่ ทำได้ทั้งคู่ พี่ครับ ทีเด็ดเลย นี่ครับ องค์สุดท้าย อี พี นี้ มีดหมอ ด้ามงาฝักงา ประเดิม ไปมีดตี นี่ครับมีดปากกา เก่าถึงยุค เก่าดูง่าย ผงพุทธคุณยังอยู่ นี่ ขอสี่พัน ขายกันเป็นแสน อันนี้อยู่ในมือใครเส้นใหญ่เป็นแสนตำงาฝักงาครับสี่พัน ชอบโทรมาครับ อี พี นี้กราบสวัสดีนะครับ